เอา สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนรอบดึกรอบดื่นนะครับ พี่น้อง FC นะ กินพอฮ้อนฟ้อนพอเมานี่แหละนะ เป็นไดนะครับ ร้องไห้นะครับ มึงร้องไห้หาพ่อมึงละอีสัตว์นะ เป็นไดครับบัดนี้ ไห้กากๆ 8 ปีก็บ่อาบน้ำ <laughs> อ๋อ ขึ้นมาไลฟ์สด ขึ้นมาทำคลิป ผมบ่หวี หีบ่ล้าง แข้วบ่แปรง โอ้ย ครับ บ่แต่ว่าหวี ผมก็บ่สระ 8 ปีก็บ่พ้อน้ำ เฉพาะน้ำนี่คือสิมุดหัวหลิ้นคือเป็ดนี่เนาะ <laughs> 8 ปีก็บ่พ้อน้ำ พี่น้อง FC คิดเบิ่งสภาพ กูก็เว้าอยู่ ผมมึงเนาะ มึงตายอึดตายอยากเนาะ หากินกับคอนเทนต์บาปนี่เนาะ นะ หากินกับคอนเทนต์บาป สิ่งที่มึงพูดอ่ะ มาหากินกับเด็กเสียชีวิตคือมึง อีห่ามึง ปากมึงพูดว่าคอนเทนต์ อีสัตว์ <laughs>
คอนเทนต์บาป
คอนเทนต์บาปไงครับพี่น้อง FC ตายอึดตายอยากเนาะ นะ คือกันนี่แหละครับ เวรกรรมครับพี่น้อง FC นะ อีสัตว์ อีหน้ากบนอนเว็น กบนอนเว็นเนาะ น้ำก็บ่อาบเนาะ โพดคักโพดแน่เนาะมึงเนาะ อีห่ามึง หีก็บ่ล้างเนาะ <laughs> ปลาส้มอายพี่น้อง <laughs> ปลาเค็มอายครับ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ คิดดูสภาพดูสิครับ <laughs> แล้วผ้าโคบหัวนะคะ นะคะ ไม่จำเป็นต้องซักหรอกค่ะ เราจะได้กลิ่นความเป็นไทยๆ ค่ะ <laughs> น้ำก็บ่อาบเนาะ จะได้กลิ่นความเป็นไทยๆ เนาะ <laughs> คักเนาะมึงเนาะ โอ้ย ตายแล้วครับนะ แต่มาพูดให้คนนั้นคนนี้ ไอ้ช่างตั้ม พี่มิตรสวัสดีครับ ไอ้ช่างตั้ม มึงก็พูดอยู่ในห้องแคบๆ ห้องเล็กๆ ของมึงนั่นแหละ กูก็ห้องแคบๆ ห้องเท่ารูหนู วันๆ มึงไม่ทำการทำงาน ไม่ทำเหี้ย บาย เข้าตัวเองหมดครับพี่น้อง FC นะ
ห้องกูแคบจริง
ห้องกูก็แคบจริงนี่นะ 4 คูณ 5 เมตรแหม
ห้องน้ำมันอยู่ใกล้ๆ นี่ล่ะ
ห้องน้ำก็อยู่ที่เทิงหน้ากูเนี่ย
กูก็บ่ได้ตั๋วไผได้ล่ะ
ตู้เย็นก็อยู่ตรงหน้ากูเนี่ย อาหารการกินเต็มตู้นะ
อันนี้ตู้เฉพาะในห้องนะ อยู่ข้างนอกอีกสามตู้
เออ อยู่ทางนอกอีกสามบาน <laughs> เลไลร้องดังฟังว่า ไม่นานลูกที่จากลา จะไปซบหน้ากับอกแม่เอ๋ย <laughs> โอ้ย ตายแล้วนะครับ พี่น้อง FC นะครับ บันเทิงครับงานนี้นะ <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง FC นะ ไปพูดให้คนนั้นคนนี้บ้านยังกะสลัมอย่างนั้นอย่างนี้ เออ นะครับ พี่น้อง FC นะครับ <laughs> โอ้ ดูตัวเองครับบัดนี้ ของในตู้เย็นก็บ่มี ของสิแตกก็บ่มี อีห่ามึง กูบ่ได้อีดูจักเม็ดครับ กูสิด่ามึง <laughs> กูบ่ได้อีดูครับนะ เออ คนอย่างมึงนี่นะ เป็นคนน่าสงสาร อีสัตว์ ไผจะสงสาร กูด่านะ เออ นะ <laughs> เป็นไงครับ เขาไปหาถึงที่ครับ เพราะบางปากดี ไปหาถึงที่แล้วยังแถอีก อีสัตว์นะ เออ เป็นไงครับ เขาย่างกายวะ ปิดหูดัง <laughs> พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ ปลาส้ม ปลาเค็ม โอ้ยครับนะ เปิดไหปลาแดก ลองเปิดไหปลาแดกเบิ่ง <laughs> น้ำไม่อาบ พี่น้อง FC ลองคิดสภาพดูสิครับ ขนาดเรานี่วันหนึ่งไม่ได้อาบนะ โอ้ยครับ พี่น้อง FC แล้วที่หลับที่นอนน่ะมันจะเหม็นสาบเหม็นคาวยังไงครับ พี่น้องลองคิดเบิ่งครับผมนะ ผมบ่หวี หีบ่ล้าง แข้วบ่สี ตื่นมาไลฟ์ทำคลิปไลฟ์สดเลย โอ้ย ตายแล้วเนาะ สิ่งที่มึงพูดมึงมานี่เนาะ มันเกิดมาจากชีวิตจริงมึงเนาะ อีสัตว์เนาะ ตายทุกข์ตายยากเนาะ พี่นิด ไม่ใช่เหม็นสาบกลิ่นบุหรี่ กลิ่น <laughs> มันก็เหม็นสาบหมดเลยเนาะ แมลงสาบครับพี่น้อง FC ไต่งมๆ อยู่น่ะ แมลงสาบไต่งมๆ อยู่ครับพี่น้อง FC โอ้ย 8 ปีก็บ่อาบน้ำครับผม เอา ถ้าพ้อน้ำนี่คือสิเล่นน้ำคือเป็ดเนาะ มันคือสิปุ๊บปับปุ๊บปับนี่นะ คือสิหัวจุ่มน้ำคือเป็ดนี่นะเนาะ นะครับ <laughs> เนาะ 8 ปีก็บ่อาบน้ำครับ เหม็นสาบเหม็นคาว อุกทึกนึกนองครับ พี่น้องเอฟซี เขาไปใกล้แล้วปิดดัง โอ้ย นะครับ พี่น้องเอฟซีนะ มึงก็ตายอึดตายอยากเนาะ คอนเทนต์ คอนเทนต์บาปเนาะมึงเนาะ อีสัตว์นะ มันแค่คอนเทนต์ค่ะ นะคะเนาะ นะ เพราะอะไรครับ ตายอึดตายอยากนี่แหละค่ะเนาะ ทำเพื่อความอยู่รอดค่ะ ไม่ได้จริงใจกับอีหยวงเน่าเลยนะคะ <laughs> เนาะ ตายอึดตายอยากเนาะมึง อีห่ามึงนะ แต่ไปพูดคนนั้นคนนี้นะครับ พี่น้องเอฟซีเนาะ หาแดกกับแบบนี้เนาะ ตกงานเนาะมึงเนาะ อีห่ามึง ทำไมมึงไปหาการหางานทำบ้างนะ บ่ ไปหาเก็บขยะขายบ่ <laughs> ไปหาเก็บของห้างขายนะ นะ พี่น้องเอฟซีนะ อันนี้นะครับ ชอบดูถูกคนอื่นไงครับ พี่น้องเอฟซีนะ กูก็ไม่ชอบเลย กูขอด่ามึงนะ ชอบบูลลี่คนนั้น ชอบด่าคนนั้น ชอบว่าให้คนนี้นะ มันเข้าตัวมึงหมดนะ บ้านกูก็ไม่ได้ใหญ่โตนี่ ก็ 4 เมตรคูณ 5 เมตรนี่ ใช่ไหมล่ะ แล้วกูก็ไม่ได้เคยโกหกใครนะ แล้วมึงมาพูดให้กู เอ้า ก็มันเป็นความจริง กูก็บ่ได้เว้าหยังนะ กะอย่านะ <laughs> กู น้ำกูก็ได้อาบอยู่แหม อาหารในตู้เย็นกูก็เต็มอยู่ ข้าวกูก็เต็มเล้าอยู่ <laughs> นะครับ แต่มันได้ตายอึดตายอยาก แล้วมันเอาหาคอนเทนต์บาปนี่นะ คอนเทนต์บาปนะ เพื่อหาอะไรครับ เพื่อหาเศษตังค์ เพื่อการอะไรครับ เพื่อการดำรงชีพ เพื่อความอยู่รอด แก่จะตายแล้วนะครับ พี่น้องเอฟซี ผัวก็จะตายวันตายพรุ่งนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ โอ้ สำพ่อเนาะ มึงจะกลับเมืองไทยเนาะ อีหน้ากลมนอนเว้นนะ <coughs> เหม็นสาบเหม็นคาว โว้ย ครับพี่น้องเอฟซี คิดซะว่า 8 ปีบ่อาบน้ำ คิดว่าจังซั่นล่ะครับ 8 ปีบ่อาบน้ำครับพี่น้องเอฟซี เขาไปเห็นสภาพบ่ครับ เขาไปเห็นสภาพ โอ้ย ครับ ข้าวยังจะแดกยังไม่มี มาม่ากินสามเทื่อ มาม่ากินได้สามคาบ ใส่ตู้เย็นไว้แล้วมาซิแตกอีก นี่แหละครับ กูก็เข้าใจมึงเนาะ สิ่งที่มึงออกมาพูด มาใส่ร้ายคนนั้น มาว่าให้คนนี้ เพราะอะไร เพราะมึงหิวโซ เออ นะ เพราะความหิวโซนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ <laughs> โอ้ย นะครับ พี่น้องเอฟซี ไปอวดอ้างอย่างนั้น อวดอ้างอย่างนี้ รู้จักอธิบดียัง เอามึงตัวมึงให้มันรอดก่อน อีสัตว์ นะ เออ เอาตัวมึงให้มันรอดก่อน เขาเห็นสภาพแล้วเป็นยังไงครับ โอ้ย เขาอีดูซาด เขาสงสาร เขาอีดูซาดครับพี่น้องเอฟซี บ่ว่าแต่รังหนูล่ะครับพี่น้อง จักรังหยังล่ะครับ <laughs> รังหนูยังสะอาดกว่านั้นนะครับพี่น้อง โอ้ยนะ สภาพครับพี่น้องเอฟซีนะ สกปรกเขาว่าเนาะ แมลงสาบไต่ตามอะไรครับ ตามจอโทรศัพท์คงจะสกปรกมากเนาะ อยู่ก็อะไรครับเนาะ อยู่บ้านรัฐบาล โอ้ย ตายครับบัดนี้ ซ้ำพอมันบ่ออกไปไสเนาะ เออ นะ
แต่ว่าไปออกรถใหม่ ไปจองรถแล้ว
เออ ฝรั่งขี้ทกก็มี แต่ว่าสิไปออกรถนั่นน่ะ ขี้คุย <laughs> แต่ว่าสิไปออกรถมันจะได้ขี่อยู่ <laughs> คือว่าไปจองไว้แล้วนะคะ ป๊าป๊าของฉันก็จะออกจากงานนะคะ นะ ก็จะเป็นรถคันแรกของพวกเราค่ะนะ เออ นะ เงินนะคะ ที่เราซื้อบ้านก็เป็นเงินน้ำพักน้ำแรงของพวกเราค่ะ เนาะ นะคะ ตั้งแต่อะไรคะ ตั้งแต่อุ้มท้องนะ ลูกของเราคนแรกค่ะ เอฟซีขาเนาะ เออ ก็เป็นเงินน้ำพักน้ำแรงของพวกเราค่ะเนาะ หาด้วยลำแข้งของพวกเราค่ะ อีห่ามึง
บ่แม่นบ่กินเงินรัฐ
โอ้ย สิแตกเงินรัฐบาลนี่เนาะ ตกงานบัดนี้ โอ้ย สิหาเงินได้สิแตกครับบัดนี้
แล้ว เมื่อความจริงนั้นปรากฏ